เอ๊ะนี่ตู้อะไรคะ
อ๋อ นี่เป็นตู้ม่านน้ำดักสีดักกลิ่นนะครับ เป็นตู้ที่ลูกค้าใช้งานมานานแล้ว ใช้งานมาเกิน 5 ปีแล้ว ทีนี้เขา ส่งกลับมาให้ Srcmetalwork ช่วยบูรณาการใหม่นะครับ สภาพก็ยังดูดีนะครับ เดี๋ยวจะรื้อแล้วก็ตกแต่งให้มันสวยงาม จะได้ใช้ได้นานๆครับ
โอ้โหโอ้โหใช้ทนมากเลยนะคะแล้วนี่มันทำงานยังไงคะ
อ๋อหลักการก็ง่ายๆครับ ก็มันก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ ส่งน้ำเนี่ยดูดจากอ่างน้ำเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ปล่อยลงมาที่หน้าม่านนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าม่าน มันปล่อยมาตรงเนี้ยครับ แล้วมันก็จะตกน้ำมันก็จะตกมาเต็มหน้าม่านนะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะมีหัวสเปรย์นะครับ สภาพหัวสเปรย์เนี่ยจะเข้าทางด้านข้าง แล้วก็ฉีดปกคลุมเพื่อ ป้องกันให้สีที่มันหลุดร่อนจากหน้าม่านเนี่ยตกสู่ผิวน้ำแล้วไม่ออกไปด้านนอก โดยมีพัดลมนะครับ คอยดูดช่วยนะครับ พัดลมดูดช่วย เพื่อดึงสีออกมีแผ่นปะทะด้านหลังต่างๆนะครับทำให้สีไม่หลุดร่อนออกจากตู้ม่านน้ำครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเอ๊ะแล้วตู้อีโคนี้ราคาเท่าไหร่คะแพงไหม
ไม่แพงอะครับ ตู้นี้นี่บริษัท Srcmetalwork เนี่ย ทำเองทุกขั้นตอนควบคุมทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ ประกอบทุกขั้นตอนมีการตรวจสอบก่อนส่งมอบ ไม่แพงเนื่องจากว่าเราทำเองเกือบทุกขั้นตอนนะครับ เพราะเราสภาพเป็นโรงพับโรงกลึง เองนะครับ ลองติดต่อดูครับ สนใจติดต่อมาพร้อมให้คำแนะนำเรามีวิศวกรออกแบบคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทดสอบ เครื่องตู้ม่านน้ำของจริงนะครับ เดินเครื่องปุ๊บน้ำจะปกคลุมเต็มหน้าม่าน แล้วเราก็จะทำการทดสอบ โอเคพ่นสีแล้ว ต่อไปก็เข้าสู่กระบวนการทดสอบพ่นสีสเปรย์สีดำ สีจริงพ่นไปที่หน้าตู้ เพื่อดูว่าจะเก็บสีได้หมดไหม และมีสีหลุดล่อนออกมาจากด้านออกของพัดลมหรือเปล่า ซึ่งพบว่าไม่มีนะครับ ไม่มีดำดีเยี่ยม